จะลองไปเปิด เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว เชียตรงนี้ด้วยเวย เอายิงกันแล้ว ใครยิง
เฮ้ยทางโน้น หน้าผมหน้าผมสามร้อย
ผมมาเสริมละ
ตายตายหนึ่งหมด
สวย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 
ไว้
สวยสวย
แล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันเกิดตรงนี้
ผมมึงบอกแท้ขามหนึ่ง
เอ้า
ก็เมื่อกี้ไง
ก็จำจาก มือถือไง
ดอยมันจำได้ไง
ก็ความจำยังชัดเจน
เนี่ยลงรถเนี่ยจะมี
ไม่เห็น
เดิมทุก
จะมีเกิดจุดหนึ่งเนี่ยลงรถเนี่ย
ที่มันโดนอ้าว ไอ้ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยมีอีก มีอีกไอ้เหี้ยตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย ไปช่วยลาแจ็คไปช่วยแจ็ค
ตาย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 
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมคิดว่าเพื่อน เพราะว่าชื่อมันมันมาซ้อนอ่ะ ชื่อเพื่อนซ้อนอ่ะ
ฮะ
ตายเฮ้อคนหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่แสงวันหรอกแต่คน
<laughs> มาเปิดเลยพี่
แหมบอกมาทะใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยเอ็ม ซี เอหนึ่งว่ะ
แหมดีป่ะ
ไม่
ไอ้สี่เดิมๆก็ห้าหมื่นแล้วนะ
สี่ของผมแสนหนึ่งไม่ไม่รู้มันมาจากไหนแสนหนึ่งเนี่ย
ไอ้เชี่ยจานดาวเทียม
ของใครวะเนี่ย
สวยอยู่
จานดาวเทียม
โอ้ปูนปลาสเตอร์เฮ้ย
ไปออกออกออก
กลับไม่โดนไอ้เหี้ยบูมเตอร์ไอ้เหี้ย
ได้กำไรแล้วออก
เฮ้ยเขาอีกวินี่มันอดไอ้เหี้ย
หาวิธีขึ้นข้างบน
โอ้โหได้ทองอีกแล้ว
มันขึ้นไปชั้นสองครับชาลี ตามปะ
รถอีกหนึ่ง
สวย
ตามตามอยู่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 
ผมตามอยู่ซ้อนซ้อนซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
เฮ้ยข้างบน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 ไม่ใช่ผมแตก
ชั้นสองเหรอเดี๋ยวช่วยช่วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่ใช่อยู่ชั้นสอง
ชั้นสองเหรอมันจักจำได้ปะ
อย่าเพิ่งเด้อใจเย็นเด้อ นี่บอทโอ้บอทบักแม่งเรายืน
นั่งกระสุนนะ
นี่แม่งยืนบักอีกอะ
ผมไปรูทกันมีสองตัวที่ผมยิงไว้
โอ้ยเหี้ย
มีข้างกำแพงกับนู่นเก็บศพเพื่อนอยู่มั้ง ตอนแรกมัน
นะกดยิงตายไป
ตอนเนี้ยเขาม่วงวิทยุ เอ่อท้ายปืน เอ อาร์ รูปโอ้โห
เฮ้ยใครยิง
หลอนๆไอ้รูปปั้น
ฮะ ใครยิงใครยิงใครยิง
ใครยิงผม
ไม่มี
บอท
ใช่เหรอ
ตายแล้ว
อ๋อทางหนึ่งห้าห้าป่ะ ดอยเนี่ยรูปบัตเตอร์มันหลอนเลยกัน
บอทยิง
ไอ้เหี้ยบอทโอ้ยผมไม่มีอือ
ลงมาช่วยดีกว่าเนี่ย
หลบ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  หลบไหม
ลงมาแล้วลงด้วยยุ
โอ้โหกูจะโดนบอทยิงแล้วแม่งยิงขาแม่งยังไงเวน โอ้ คือมันมันหมดแมปแล้วเนาะ
อืมน่าจะหมดแบบแล้วล่ะ
จะลองไปเปิด เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
อะไรอะไรอะไร
ของทอง เอ้ยของแดง
อะไรได้อะไรของแดง
เสรี รูปปั้นเสรี
ฮะอะไรนะ
รูปปั้นรูปปั้น
อ๋อสวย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  เช้าชดเชยเช้า
ถ้าถ้า เก็บเก็บเพื่อนเก็บแล้วก็ใส่หมวกเซตดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะต้องต้องเก็บ
สองร้านสองร้าน สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม นี่เลยซิโกทีเฮดรับเติมเกมมือถือบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมผ่านเว็บโคตรถูกโคตรคุ้มนะครับผมหรือจะเติมผ่านเพจก็ได้นะครับผม inbox เพจไปได้เลย คิดจะเติมเกมคิดถึงซิโกทีเฮด